กราบสวัสดีท่านผู้ชมและฟังทางบ้านทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง TRP Gaming นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิด ID คนดังที่เล่น Free Fire นะครับ EP 1นะครับ ผมก็จะเป็นใครกันบ้างก็ต้องรอติดตามรอชมคลิปให้จบนะครับ ผมก็ สำหรับ ID ที่ 3 นะครับก็จะเป็น SPD ผู้ให้โนหนึ่งตลอดกาลนะครับหรือว่าพี่ไปนั่นเองนะครับ ก็ นะครับสำหรับคนที่ 4 นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นพี่แป้งซีบิงนะครับ โอ้พี่แป้งเหมือนจะ on ไป 22 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ เหมือนจะยังเล่นอยู่หรือเปล่าครับพี่แป้ง กราบสวัสดีท่านผู้ชมและฟังทางบ้านทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง TRP Gaming นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิด ID คนดังที่เล่น Free Fire นะครับ EP 1นะครับ ผมก็ จะเป็นใครกันบ้างก็ต้องรอติดตามรอชมคลิปให้จบนะครับ ผมก็ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วเราไปรับชมคลิปกันเลย สำหรับคนแรกนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นหัวเรือเทอร์โบนะครับ หรือว่าพี่เจิดนั่นเองนะครับ ผมก็พี่เจิดจะทำคลิปเกี่ยวกับยิงหัวนะทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ ผมนี่ครับตัวจริงเลยนะครับ นี่ หัวเรือเทอร์โบนะครับ ผมนี่ครับอยู่ clan เทอร์โบ STG ด้วยครับ ตัวจริงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอาวุธบ้างครับ นี่ครับอาวุธของพี่เจิดครับ ก็สายเติมก็ว่าได้ครับ นี่ครับ AK ครับ นี่นะครับมีสกาฉลามด้วยนะครับ ผม โทกอนก็มีครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูไอเทมที่พี่เจิดอยากได้บ้างครับ ก็จะเป็น ถ้าทุบ ice wall นะครับแล้วก็จะเป็น2ควงนะครับ และเราไปดู ID คนดังคนต่อไปกันเลย let's go สำหรับ ID คนดังคนที่2นะครับ ก็จะเป็นพี่เนม MJ TV นะครับทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าพี่เนมคือใครนะครับ ก็ตอนนี้พี่เนมก็น่าจะไม่ได้เล่นแล้วนะท่านผู้ชม ไม่เห็นพี่เขาลงคลิปเกี่ยวกับ Free Fire เท่าไหร่นะครับน่าจะเป็นพี่บอยเล่นแทนนะครับ พี่บอยก็คือรุ่นน้องของพี่เนมนะครับ น่าจะเล่นแทนพี่เนมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอาวุธของพี่เนมนะครับ นี่ครับอาวุธของพี่เนม ก็สายเติมเลยนะครับ สายเติมก็มี skin ปืนเยอะนะครับแต่ว่าช่วงนี้พี่เขาไม่ค่อยได้เล่นครับ นี่มี2ม่วงด้วยครับ ไอเทมที่อยากได้ผมไม่ได้ดาวน์โหลดนะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวผมพาไปดูขั้นพี่เนมก่อนนะครับ ผมลืมไปเลยว่าต้องดูขั้นก่อนครับ นี่ครับ เยอะมากครับน่าจะเล่นตั้งแต่ขั้นซากุระนะพี่เนมอ่ะ จริงไหม จริงด้วยครับท่านผู้ชมพี่เนมเล่นตั้งแต่ขั้นซากุระนะครับ ไปดู ID คนที่3กันเลยครับ สำหรับ ID ที่3นะครับก็จะเป็น SPD ผู้ให้โนหนึ่งตลอดกาลนะครับหรือว่าพี่ไปนั่นเองนะครับ ก็นี่ครับ ID ของเขานะไม่ได้ออนมา30 กว่าวันแล้วนะครับ อยู่แรงบอลเลยนะครับเพราะว่าน่าจะเล่นช่วงที่ เขา collab กับ Free Fire ครับผม น่าจะช่วงนั้นนะครับที่เขาได้เล่นนะเพราะว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่า ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นหรือเปล่าครับ นี่ครับ เล่นตั้งแต่ขั้นไหนอะ ขั้นแรปเปอร์นะท่านผู้ชม ก็ถือว่า ก็ไม่นานมากเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคนดังคนต่อไปกันเลยว่าจะเป็นใครนะครับ นะครับสำหรับคนที่4นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นพี่แป้งซีบิงนะครับ โอ้พี่แป้งเหมือนจะออนไป22ชั่วโมงที่แล้วนะครับเหมือนจะยังเล่นอยู่หรือเปล่าครับพี่แป้ง ผมคิดว่าน่าจะยังเล่นอยู่นะน่าจะทำคลิปหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผู้ชม อาวุธก็ไม่มีนะครับไอเทมที่อยากได้ก็ไม่มีครับพี่แป้ง เดี๋ยวไปดูว่าพี่แป้งเล่นตั้งแต่ขั้นไหนดีกว่าท่านผู้ชม เพราะว่าเขา น่าจะเล่นช่วงทำคลิปเกี่ยวกับ Free Fire นะผมขั้นมังกรนะครับ ก็ถือว่านานอยู่นะท่านผู้ชมขั้นมังกรอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับพี่แป้งซีบิงนะครับเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปกันเลย ก็คนสุดท้ายของเราจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับพี่พศภาษานะครับ ก็เป็นผู้เล่นในตำนานเลยก็ว่าได้นะครับยุคช่วง CG ช่วง Free Fire แบบ เพิ่งเปิดตัวเกมใหม่ๆเลยครับเขาก็ทำคลิปเกี่ยวกับ Free Fire นะครับพี่พศ นี่ครับเป็นไอเดียของพี่พศภาษานะครับเหมือนจะ on อยู่ด้วยนะผู้ชม นี่ครับแต่งชุดแบบธรรมดาเลยนะท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นอาวุธที่พี่เขามีนะก็ผมคิดว่ามีทุก skin ปืนเลยอะครับเพราะว่า พี่เขารีวิว skin ปืนด้วยไง โหโคตรเยอะท่านผู้ชม เยอะจัดเลยนี่ครับพี่เขาอยากได้ถ้าทุบ ice wall นะมี AW อันนี้ที่พี่เขาไม่มีนะท่านผู้ชม น่าจะพลาดไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาไปดู ขั้นเลยดีกว่าว่าพี่โพธพาซา เล่นตั้งแต่ขั้นไหนนะท่านผู้ชมขั้นซากุระนะครับพร้อมพี่เนมเลยครับ ถือว่า แบบว่าเป็นผู้เล่นตำนานมากๆมากๆเลยนะท่านผู้ชม คือแบบ เขาเล่นมาตั้งแต่ยุค 4G อ่ะท่านผู้ชมจนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่เลิกเล่นเลยนะทำคลิปทุกวันเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ID พี่โพสพาซ่าครับเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ